ปีเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ที่เปล่าๆเลยนะครับแบบ ของเดิมเนี่ยเขาปลูก สับปะรดเนาะ ก็จะไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยก็เป็นพื้นที่โล่งๆครับแต่นี่มีผู้ถวาย ท่านอาจารย์คุณแม่นะครับ ท่านก็มาพาพวกเราปลูกต้นไม้กันเริ่มแรกเลยครับปฐมบทของการทำงานเนี่ยเหมือนเสถียรธรรมสถานหนึ่งที่กรุงเทพเลยคือปลูกต้นไม้ การที่เราอยากได้ร่มเงาต้นไม้คือทางออกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ปลูกต้นไม้แต่ว่าการปลูกต้นไม้ในยุคสมัยแรกๆเนี่ยก็เป็นเป็นปัญหาพอสมควรกับเราเพราะว่าที่นี่มันมันแล้งนะครับ ชาวบ้านชาวบ้านในละแวกนี้เขาบอกว่าที่นี่ฝนไม่ตกหรอกไอ้หนูประมาณอย่างเงี้ยนะ ว่าฝนมันไม่ตกหรอกที่นี่มันเป็นเงาของฝน เงาของฝนก็หมายความว่าฝนเนี่ยมันจะตกอ้อมๆเราอะ แต่มันไม่เข้ามาในหุบเขา เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นหุบเขาล้อมรอบนะครับอยู่ใกล้เขื่อนแก่งกระจาน ทิศทางลมทะเลมาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าฝนมันไม่เข้ามางั้นชาวบ้านแถวนี้เขาจึงเรียกว่าที่นี่มันเป็นเงาของฝน นั่นหมายความว่าที่นี่มันจะแล้งฝนมันจะไม่ตก เพราะฉะนั้น การที่เราจะได้แหล่งน้ำมาเนี่ยมันก็ต้องซื้อน้ำ เอารถไปวิ่งขนน้ำมาเพื่อจะให้ต้นไม้มันอยู่ได้นะครับและในยุคแรกๆเนี่ยเราก็จะทำควบคู่กันไปกับการปลูกต้นไม้ก็คือการ ขุดบ่อน้ำนะครับเพื่อการเก็บกักน้ำนะครับ แล้วก็มีการเจาะบาดาลนะครับก็ทำงานควบคู่กันไปนะครับเพราะฉะนั้นในปีเศษๆเนี่ยเราเราต่อสู้กับเรื่องพวกนี้ครับ ก็คือเรื่องเรื่องการเก็บน้ำเนี่ย ถ้าในระดับพวกเราเนี่ยคิดว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ก็ได้นะ จากการที่เราปลูกต้นไม้เรามีแหล่งน้ำ ฝนก็ตกเพราะอย่างปีนี้ครับเราไล่ดูตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ฝนตกยังไม่หยุดเลยนะครับ ถึงณเวลานี้นะครับฝนก็ยังตกอยู่เลย นี่การเก็บน้ำของเราเนี่ยเราก็มีบ่อเก็บที่มากขึ้นเราก็เรียกว่าเป็นบ่อมังกรเป็นกระเป๋าน้ำนะครับเราก็ขุดบ่อน้ำ บาดาลที่เราขุดไว้เนี่ยเรายังไม่ได้ใช้บาดาลจากน้ำใต้ดินขึ้นมาเลยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ทุกวันนี้ต้นไม้เขียวสดสวยงามเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาน้ำจากใต้ดินขึ้นมาเลยนะครับแต่กลับกันครับเราเนี่ยกลับส่งน้ำลงดินด้วยซ้ำไปเมื่อฝนตกเรามีที่เก็บกักน้ำมากขึ้นเรานำน้ำขึ้นจากบ่อข้างล่างขึ้นสู่ที่สูงด้วยใช้ปั๊มน้ำเนี่ยครับสูบขึ้นไปในที่สูง แล้วเราก็ทำให้มันเป็นน้ำตกไหลกลับลงมาในพื้นดิน
หนึ่งปีนะคะ มาจนถึงณวันนี้ ความเปลี่ยนแปลงแบบพลิกเลยค่ะ พลิกเหมือนพลิกชีวิต ต้นไม้ที่เคยแห้ง ตอไม้ที่แห้งเหี่ยว เหี่ยวเฉา ตอนนี้ต้นไม้สวยงาม ออกดอก สดชื่นค่ะ ใบก็มีสีเขียว แต่ก่อนนี่มองเห็นภูเขารอบทิศทางหมดเลย แล้วก็เห็นเป็นพื้นพื้นโล่งๆ ค่ะ มีพื้นดินแห้ง มีก้อนหินก้อนใหญ่ๆ แต่ตอนนี้มองไปตรงไหนก็มีแต่ใบไม้ต้นไม้ที่เขียวขจี แล้วก็เจริญเติบโตงอกงามทำให้มีความสุข
เรามีปั๊มทั้งหมดตอนนี้ที่สูบขึ้นไปเนี่ยแปดตัว ก็ในหนึ่ง หนึ่งนาทีเนี่ยเราสามารถนำน้ำขึ้นไปสู่ที่สูงได้ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าลิตร ก็หลายหมื่นลิตรนะ ในหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่าเพียงพอ พื้นดินในหุบเขาโพธิสัตว์เราเนี่ยมันเหมือนฟองน้ำใช่ป่ะ แล้วเราเอาน้ำใส่ลงไป แรกๆมันอาจจะดูเหมือนหายไป เพราะมันเกิดการซับถูกไหมครับ แต่เมื่อมันซับได้สักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดการอิ่มตัว เมื่อมันอิ่มตัวแล้วมันไม่เก็บแล้วครับ มันไหลแล้วครับคนนี้ เมื่อได้น้ำมาใหม่มันก็จะไหลออกไปเพราะตัวมันอิ่มแล้วมันไม่ต้องการแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะไหลออกมันจะไหลอย่างไหนในเมื่อเราสูบขึ้นที่สูงน้ำมันก็ไหลลงกลับที่ต่ำใช่ไหมครับอันนี้แน่นอนทุกคนก็ทราบมันก็จะกลับมาที่บ่อดั้งเดิมที่เราสูบขึ้นไปช่วงที่น้ำไหลผ่านเนี่ยมันก็จะไหลผ่านพื้นดินต่างๆที่เราทำคลองลัดเลาะไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยที่เราเรียกว่าคลองสายใยแห่งชีวิตเนี่ย มันก็เกิดการซึมตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่หุบเขาโพธิสัตว์เนี่ย มันก็จะชุ่มไปด้วยน้ำนะครับแต่นี้ผมย้อนกลับไปนิดนึงว่าที่เราใช้ปั๊มน้ำสูบน้ำขึ้นไปสู่ที่สูงเนี่ย คนก็จะฟังที่แรกก็จะว่ามันตกใจว่าทำไมใช้ปั๊มเยอะ แต่จริงเราใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์เป็นตัวผลิตไฟฟ้าเราจะสูบน้ำในเวลากลางวันเท่านั้นเมื่อแดดมาเราได้ไฟผลิตไฟได้เราก็สูบเพราะฉะนั้นปั๊มเราเนี่ย ก็เกิดจากพลังงานโซลาร์เซลล์
ตามดำริของท่านคุณแม่ศันสนีย์เสถียรสุขนะคะดำริเพื่อให้หุบเขาโพธิสัตว์ของเราเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ เราลงทุนครั้งเดียวนะคะ ในการทำโซลาร์เซลล์เนี่ย เราอาจจะอยู่จุดคุ้มทุนอะแต่ละพื้นที่อาจจะ สองถึงสาม ปี มันก็จะช่วยเราได้เกือบทั้งชีวิตเหมือนกันนะคะ และการดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าระบบของเราเนี่ยเป็นแบบ smart grid นะคะ ซึ่งเราก็สามารถดูในแอปพลิเคชันได้ด้วยว่าวันนี้เราผลิตได้ชั่วโมงละกี่กิโลวัตต์ และในหนึ่งวันเราใช้กี่กิโลวัตต์ และพอเสร็จแล้วเราเอาวันไปคูณหนึ่งเดือนนะคะ เราหารเฉลี่ยได้ทันทีเลยนะคะ ว่าอัตราการใช้ไฟของเราเนี่ย ใช้ไปเท่าไหร่ แล้วเราประหยัดไฟไปได้เท่าไหร่
เมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับมันก็เป็นความภาคภูมิใจของคนทำงานถือว่าเราได้สนองงานพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องป่าเปียกเนื่องจากว่าที่หุบเขาโพธิสัตว์มันมีภูเขาสูงนะครับหน่วยที่เป็นหน่วยดับไฟป่าครับได้รับมอบหมายให้มาทำงานเรื่องนี้โดยถอดองค์ความรู้จาก ที่หุบเขาโพธิสัตว์
วันนี้เราได้นำชุดเหยี่ยวไฟนะครับ ขึ้นมาบน หุบเขาพระโพธิสัตว์นะครับซึ่งหุบเขาแห่งนี้อยู่ที่แก่งกระจาน ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ ในหน้าแล้งเนี่ยนะครับจะแห้งแล้งมากอาจารย์แม่สันสนีแห่งเสถียรธรรมสถานเนี่ยร่วมกับกรมป่าไม้เนี่ยท่านเลยเห็นว่าเราจะทำยังไงพลิกฟื้นผืนป่าตรงนี้สร้างสีเขียวตรงนี้สร้างแนวกันไฟเปียกตรงนี้สร้างแหล่งอาหารแหล่งน้ำของสัตว์ป่าในบริเวณนี้ให้อยู่ได้นะครับให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขงั้นเราเลยมาทำนะครับแหล่งน้ำนะครับบนเทือกเขาเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งน้ำของสัตว์ในหน้าแล้งเพื่อที่จะให้สร้างแนวกันไฟเปียกนะครับเพื่อที่จะปลูก ต้นไม้อาหารสัตว์นะครับในพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะนำความรู้ตรงนี้ถ้ามันจะได้ผลเราจะนำความรู้ตรงนี้นะครับนำโมเดลตรงนี้ไปสร้างในพื้นที่ต่างๆในภาคเหนือโดยเฉพาะนะครับเก้าจังหวัดทางภาคเหนือที่เกิดไฟป่าผมก็จะทำตรงนี้ให้เป็นแหล่งน้ำ เพื่อที่จะนะครับศึกษาวิจัยแล้วก็ นำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ร่วมกับธรรมชาติ นะครับให้เกิด ผลประโยชน์กับ ชีวิตทั้งแม้แต่คนสัตว์นะครับและธรรมชาติอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข